การขอสัญชาติเกาหลี Naturalization เป็นเรื่องที่คนไทยในเกาหลีใต้ให้ความสนใจมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่พำนักอยู่ระยะยาว หรือแต่งงานกับชาวเกาหลี นี่คือ สิบ หัวข้อที่เป็นคำถามยอดฮิต และถูกถามบ่อยที่สุดครับ หนึ่ง เงื่อนไขระยะเวลาการพำนัก คำถามที่พบบ่อยที่สุดคือ ต้องอยู่นานแค่ไหนถึงจะขอได้ กรณีทั่วไปต้องอาศัยอยู่ในเกาหลีติดต่อกันอย่างน้อย ห้า ปี กรณีแต่งงานต้องจดทะเบียนสมรสและพำนักในเกาหลี สอง ปีขึ้นไป หรือจดทะเบียนสมรสครบ สาม ปี และอยู่ในเกาหลีอย่างน้อย หนึ่ง ปี สอง หลักฐานทางการเงินและทรัพย์สิน รัฐบาลเกาหลีให้ความสำคัญกับความสามารถในการเลี้ยงชีพ มักถามว่าต้องมีเงินฝากในบัญชีเท่าไหร่ เช่น สามสิบ ล้านวอนขึ้นไป หรือต้องมีรายได้ต่อปี จี เอ็น ไอ per capita เท่าไหร่ถึงจะผ่านเกณฑ์ สาม การทดสอบทักษะภาษาเกาหลี เค ไอ ไอ พี Korea Immigration and Integration Program คำถามเกี่ยวกับ เค ไอ ไอ พี มีเยอะมาก เช่น ต้องเรียนถึงระดับไหน ส่วนใหญ่ต้องจบระดับ ห้า แล้วถ้าสอบผ่าน เค ไอ ไอ พี แล้วจะได้รับยกเว้นการสอบข้อเขียนสัญชาติจริงไหม สี่ การสอบสัมภาษณ์และความรู้รอบตัว Interview and Knowledge of Korea ผู้สมัครกังวลเรื่องการสอบสัมภาษณ์มากที่สุด หัวข้อที่ถามบ่อยคือ ต้องร้องเพลงชาติเกาหลีได้ไหม ถามเรื่องประวัติศาสตร์ การเมืองและวัฒนธรรมยากแค่ไหน ห้า การถือครองสองสัญชาติ Dual Citizenship หนึ่งในคำถามที่สำคัญที่สุดคือ ต้องสละสัญชาติไทยไหม โดยปกติเกาหลีให้ถือสัญชาติเดียว แต่มีข้อยกเว้นสำหรับบางกลุ่ม เช่น ผู้ที่แต่งงานกับชาวเกาหลี ที่สามารถเซ็นใบยินยอมไม่ใช้สิทธิสัญชาติอื่นในเกาหลี One Nationality Declaration เพื่อถือสองสัญชาติได้ หก ประวัติอาชญากรรมและการทำผิดกฎหมาย เคยโดนใบสั่งจราจร หรือเคยทำงานผิดกฎหมาย ผีน้อย จะขอสัญชาติได้ไหม เกณฑ์เรื่องความประพฤติดี Good Conduct เข้มงวดมาก หากมีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงมักจะถูกปฏิเสธ เจ็ด สิทธิของบุตร กรณีมีลูกกับชาวเกาหลี ลูกจะได้สัญชาติตามใคร แล้วถ้าแม่ขอสัญชาติ ลูกที่เกิดจากความสัมพันธ์เก่าจะขอตามได้หรือไม่ Simplified Special Naturalization แปด เอกสารที่ต้องใช้จากประเทศไทย Required Documents from Thailand ต้องเตรียมใบเกิด ใบสำคัญสมรส หรือใบรับรองประวัติอาชญากรรมจากไทยอย่างไร ต้องแปลและรับรองกงสุลหรือ Apostille หรือไม่ เก้า ระยะเวลาในการรอผล processing time หลังจากยื่นเรื่องแล้วต้องรอนานแค่ไหน โดยปัจจุบันมักใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ขึ้นอยู่กับประเภทของการขอ สิบ ความแตกต่างระหว่างวีซ่าถาวร เอฟห้า กับสัญชาติเกาหลี หลายคนสับสนว่าควรเลือกแบบไหนดี คำถามมักเป็นการเปรียบเทียบสิทธิประโยชน์ เช่น การเลือกตั้ง การถือพาสปอร์ต และหน้าที่ทางการทหาร ข้อแนะนำเพิ่มเติม กฎระเบียบเรื่องสัญชาติของเกาหลีใต้ มีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอผ่านทางกระทรวงยุติธรรม Ministry of Justice แนะนำให้ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ Hi Korea หรือสายด่วน หนึ่งสามสี่ห้า เพื่อข้อมูลที่อัปเดตที่สุดครับ